ทำสตูดิโอให้ พีทกันตพรว่าที่เจ้าบ่าวแสนดีของแก้มบุ๋มจัดหนักสร้างสตูข้างเรือนหอ หลังมีคนคอมเมนต์ห้องไลฟ์ของรก หลายคนเตรียมยกตำแหน่งสามีแสนดีสามีแห่งชาติ ให้กับพีทกันตพรหานพาณิชย์ว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงของแก้มบุ๋มปรียดาที่ตอนนี้งานแต่งกำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้แล้ว และทั้งคู่กำลังดำเนินการสร้างเรือนหออยู่ ซึ่งหากใครติดตามความน่ารักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายคู่นี้ก็จะได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นดูที่ดินและออกแบบเรือนหอ ซึ่งต้องบอกว่าอลังการงานสร้างสมฐานะทายาทหมื่นล้านเครือโรงพยาบาลเป็นที่สุด และล่าสุดพีทกันตพรได้จัดใหญ่เพื่อว่าที่ศรีภรรยาในอนาคต จะได้มีห้องไลฟ์เป็นสัดส่วนที่สวยงามมากกว่าเดิม หรือมีแฟนๆคอมเมนต์แนะนำให้แก้มบุ๋มจัดของในห้องไลฟ์ให้เขาที่จะได้เป็นระเบียบไม่ดูรก ซึ่งเมื่อเรื่องราวถึงว่าที่เจ้าบ่าวแสนดีคนนี้พี่พีทของแก้มบุ๋มก็เลยจัดให้เป็นของขวัญวันเกิดไปเลย ต้องบอกว่าเป็นสตูดิโอที่หลังใหญ่และอลังการมากๆ โดยแก้มบุ๋มได้เขียนบอกเล่าไว้เป็นแชท ที่ได้คุยกับพี่พีทซึ่งว่าที่เจ้าบ่าวได้ปิดท้ายอย่างน่ารักว่า บ้านเราไม่รกแล้วครับ บอกเลยว่าแสนดีไม่พอแล้วสาวๆหลายคนถามหาว่าพี่พีทมีโคลนนิ่งอีกไหมค่าสเปคของทุกคนจริงๆ